สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านมาชม เราได้ตัดหางหมอนจิ๋วกันค่ะ นี่เลยค่ะ หมอนเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า ตรงที่เป็นไซส์หางๆเขาเนี่ยค่ะ รูปทรงเขาจะแตกต่างกันออกไป จะไม่เหมือนพวงมณี หรือชะนีนะคะ เพราะว่าพันธุ์อื่นนะรูปทรงเขาก็จะเหมือนกับหัวใหญ่ แต่หมอนเนี่ย ก็จะแปลก ก็จะต่างกันออกไปค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ก็จะอีกรูปทรงหนึ่งค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ก็จะทรงสวยหน่อยแต่ลูกเขาจะเล็กค่ะ ตอนนี้ก็จะใช้บันไดขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีกิ่งเท่าไหร่ นี่ก็อีกอย่างเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็น ทุเรียน ไร้เนื้อนะคะ เราก็เลยต้องสอยทิ้งค่ะ เพราะว่าถึงจะเก็บไว้เขาก็ไม่มีเนื้อค่ะ เดี๋ยวเราจะพาแวะไปดูลองกองต้นหนึ่งนะคะ ตะกี้เราเห็นแล้ว จะมีทั้งแบบลูกใหญ่แล้วก็มีช่อดอกที่กำลังจะเป็นลูกค่ะ ดูพุ่มเขาก่อนนะคะ ต้นใหญ่มากค่ะ นี่เลยค่ะ มีทั้งช่อที่กำลังสุกเหลือง แล้วก็มีช่อดอกที่กำลังโตด้วยค่ะ ดกมากค่ะ นี่ค่ะ เนื่องจากต้นเขาสมบูรณ์ด้วยนะคะ เขาก็เลยออกดอกเยอะ นู่นเลยค่ะ ข้างบนก็จะมีลูกที่กำลังสุกด้วยค่ะ นี่ช่อดอกก็เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวระหว่างทางเรามีอะไรจะให้ทุกท่านชมด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนั้นเราเคยลงคลิปสั้นไว้นะคะ จะเป็นพันหมอนทองนะคะ ตอนนี้เขาก็สุกแล้วค่ะ แก่จัดแล้ว ขั้วจะหลุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปดูเนื้อกันนะคะ ว่าเห็นรูปร่างข้างนอกเขาแบบนี้เนื้อเขาจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะคะ เห็นข้างนอกจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวดูเนื้อกันค่ะ ว้าว เนื้อเขาก็ได้อยู่นะคะ เนื้อสวยเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เนื้อก็สวยอยู่นะคะ เราถึงว่าอย่ามองแค่ภายนอกค่ะ นี่เลยค่ะ เนี่ยก็ผูเต็มๆเลยนะคะ แต่ก็จะมีเขาก็จะเป็นแผลอยู่อะค่ะ แต่เนื้อก็ถือว่าดีสวยนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดหมอนทองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือหางหมอนจิ๋วที่เหลือนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุยกันต่อค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ